เฮ้ยชุบ
มาวินลงไปช่วยแย่งบอลดักตัดเกมได้อีกแล้ว
เฮ้ยอย่าปล่อยให้ไอตัวอันตรายจ่ายบอลได้ถึงจะเป็นการซ้อมก็เถอะไม่มีปราณีหรอก เฮ้ย
ตอนที่ 35 จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
เฮ้ยกระโดดหลบได้3คนเลยเหรอ
มันไม่ให้ยิงหรอกหน้าพูดไม่ทันขาดคำตอกส้นใจบอลเฉยเลย
ช็อตวิ่งเติมเข้ามายิงจ่อๆด้วยซ้ายเข้าประตูไปอีกลูก
วันนี้วิน 45 นาทีแรก ฟอร์มดีมากเลยนะคะพ่อ เกมรับก็ลงไปช่วยตัดบอล เกมรุกก็ assist เป็นลูกที่ 3 แล้ว
แบบนั้นละ ที่น่าเป็นห่วง ถึงแม้ว่าตอนนี้วินจะมีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นเล่นได้นานมากขึ้น แต่ว่าเล่นทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ แบบนั้นน่ะมันทำงานหนักเกินไปการปล่อยให้กองหลังดวลกับกองหน้าเลยมันคือหายนะ สิ่งที่ทีมต้องการตอนนี้นะก็คือกองกลางตัวรับ เอาละเอาละหมดเวลาครึ่งแรกแล้ว
ไหวไหมวิน
ยังไหวอยู่
เจ้ามาวินมันหายไปครับครูต้องแอบไปโดดซ้อมแน่ๆเลย
ครูใช้ให้ไปซื้อเครื่องดื่มเองละข้องใจเหรอ พักเสร็จแล้วก็ลงไปซ้อมครึ่งหลังต่อสิ
ครับโค้ชโอ้ทำไมต้องดุด้วยเนี่ย
วินอย่าเป็นอะไรไปนะ ไหวไหมวิน อุตส่าห์กำลังเล่นได้ดีทีเดียว จากที่มี limit แค่30 นาทีตอนนี้ก็เล่นได้นานขึ้นแล้วด้วย
ทำไมมาวินมันไปนานจังนะ
เจ้ามาวินหายไปครับครูต้องแอบไปโดดซ้อมแน่ๆเลย
สรุปว่าการซ้อมวันนั้นมาวินก็เล่นได้แค่45 นาทีที่เหลือก็สลบไป
หากมีโอกาสแล้วจงใช้โอกาสที่มีให้ดีที่สุด จงอย่าปล่อยโอกาสที่จะได้ทำตามความฝันให้หลุดลอยไป จงอย่าปล่อยโอกาสที่มี
ไม่ปล่อยหรอก ยังไงก็ไม่ปล่อยโอกาสที่มีหรอก
ปล่อยเถอะ มือน่ะ เชื่อป้าเถอะไอ้ลูกเขย
ปากเรียกลูกเขย
แต่จริงๆก็ยังห่วงลูกสาว
นี่พวกแกกำลังยิ้มอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่นะครับเจ้านาย
เปล่าครับ
แล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง
ผมโอเคแล้วล่ะลุง วันนี้ผมฝืนใช้ร่างกายไปหน่อยครับ ขอโทษด้วยครับที่ไม่ระวัง จริงๆช่วงนี้ก็คิดว่าร่างกายฟิตขึ้นนิดหน่อยนะครับ จึงคิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร
ก็อย่างที่เห็นล่ะนะเธอจะเล่นทั้งเกมรุกและเกมรับไม่ได้ ไม่งั้นจากที่จะเป็นตัวความหวังมันจะกลายเป็นตัวภาระซะแทน
ครับลุง
ส่งวินเรียบร้อยแล้วนะ
ครับเจ้านาย
ครับเจ้านาย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวมาพบฉันที่ห้องทำงานด้วย น่าจะครบกำหนดแล้วล่ะ ต่อสายถึงเจ้าหมอนั่นให้ที
จะใช้บริการเขาจริงๆเหรอครับ
เขาจะยอมช่วยเหรอครับเจ้านาย
เออน่าก็ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ขอลองดูหน่อยกันแล้วกัน
ไม่รับสายครับเจ้านาย
งั้นจองตั๋วเครื่องบินให้ฉันที
จะไปไหนครับเจ้านาย
อเมริกา ตอนนี้เจ้านั่นมันอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
หยุดมันเร็วใครก็ได้หยุดเจ้านั่นที
ฝันไปเถอะพวก ถ้าคิดว่าจะหยุดฉันได้ก็ลองดูสิ
เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ผู้เล่นหมายเลข 8 ดาวเด่นของเกมรับ ยังหยุดเกมรุกของฝั่งตรงข้ามได้อีกเช่นเคย
ยัง tackle ได้เด็ดขาดเหมือนเดิมนะ
มีอะไรถึงต้องบินมาหาผมถึงที่นี่เลยเหรอครับลุง
ก็เล่นไม่รับโทรศัพท์กันเลยนี่ ตามกำหนดการน่ะก็ได้เวลากลับแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ที่นี่มันก็ไม่เลวหรอกครับ
งั้นไม่อ้อมค้อมแล้วนะ เธอเองก็ยังมีชื่อเป็นนักเตะของทีมประกายดาวอยู่ลุงอยากให้เธอกลับมาช่วยทีมน่ะ อย่าบอกนะว่าจากเหตุการณ์นั้นแผลของเธอมันยังไม่หายดี
งั้นขอเหตุผลดีๆ ที่ทำให้ผมกลับไปช่วยทีมหน่อยสิครับ คุณลุง
ซื้อเค้กไปขอบคุณยาซีดหน่อยแล้วกัน ตอบแทนที่ช่วยเราในวันนั้น หวังว่าคงจะชอบนะ ไว้ค่อยมาวันหลังก็แล้วกัน
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ